สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารจานเดียวค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เห็น วัตถุดิบที่เราวางอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะพอเดาได้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำเป็นเมนูอะไร เมนูนี้เนี่ยส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ นั่นก็คือข้าวราดแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ เมนูข้าวราดแกงกะหรี่เนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ตำเครื่องแกงเองค่ะ เราซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วก็นำมาฉีกใส่ตัวแกงของเราก็จะได้เป็นแกงกะหรี่แล้วค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อไก่วันนี้เราใช้เป็นส่วนของปีกไก่บนนำมาสับให้เขาเล็กลงนะคะ ใช้หกร้อยกรัม ต่อมาก็จะเป็นมันฝรั่งสองหัวเป็นหัวขนาดกลาง หอมใหญ่สองหัว หัวขนาดกลางเช่นกันค่ะ แล้วก็แครอทหนึ่งหัว หัวขนาดกลางเช่นกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแกงกะหรี่สำเร็จรูปนะคะ เขาจะมีหน้าตาแบบนี้ เขาจะมีตั้งแต่เผ็ดมากไปจนถึงเผ็ดน้อยเราสามารถเลือกได้นะคะ วัตถุดิบหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปอกหัวมันนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำผสมเกลือเอาไว้ก่อนให้เป็นน้ำเกลือนะคะ เนื่องจากว่ามันฝรั่งถ้าเราปอกทิ้งเอาไว้สักพักเนี่ย เขาจะเริ่มมีสีดำนะคะ ก็จะทำให้สีของมันฝรั่งของเราอาจจะดูไม่น่ากิน ก่อนที่เราจะปอกเนี่ยเราก็เลยต้องเตรียมน้ำเกลือเอาไว้เพื่อแช่มันฝรั่งที่ปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมน้ำเกลือเสร็จแล้วเราก็มาปอกมันฝรั่งแล้วก็แครอทกันเลยค่ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำแครอทกับมันฝรั่งเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ อย่าให้เล็กจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราเคี่ยวแล้วก็ต้มตัวแกงกะหรี่ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเละแล้วก็เละอยู่ในน้ำซุปก็จะทำให้ดูไม่น่ากินนะคะ เมื่อหั่นผักทั้งสองชนิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแช่เขาเอาไว้ในน้ำเกลือก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นตัวหัวหอมใหญ่กันค่ะ ในส่วนของหอมใหญ่วันนี้นะคะ เราจะสไลด์เขาเป็นเส้นบางๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเราหั่นเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปเล็กน้อยนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหอมใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มมีความนิ่มแล้วก็เริ่มสุกค่ะ ผัดไปสักพักจนหอมใหญ่นิ่มดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ จริงๆแล้วตัวเนื้อสัตว์เนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เอาเป็นเนื้อสัตว์ที่เพื่อนๆชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหมูหรือว่าเนื้อแกะหรือเนื้อวัวก็ได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระยะเวลาในการเคี่ยวให้เนื้อสัตว์นุ่มเปื่อยเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ หลังจากใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วก็ผัดจนกว่าเนื้อของเราเนี่ยจะเริ่มตึงๆ มีผิวหนังที่ตึงๆ แล้วก็เริ่มสุกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องสุกทั้งหมดก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังไงสุดท้ายเราก็ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวจนกว่าเขาจะเปื่อยอยู่ดีค่ะ เมื่อผัดจนเนื้อไก่ของเราเริ่มสุกขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ วันนี้เราใช้น้ำทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ หรือว่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเอง หลังจากใส่น้ำลงไปก็คลุกเคล้าให้ตัวเนื้อไก่กับหอมใหญ่เนี่ยพอกระจายออกจากกันดีนะคะ แล้วเราก็จะตั้งไฟปานกลางไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวไก่ของเราเนี่ยจะเปื่อยนุ่มดีค่ะ เมื่อตั้งไฟไปสักพักน้ำซุปเริ่มร้อนจนเดือดเนี่ยเขาก็จะมีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เราช้อนฟองทิ้งด้วยนะคะ ต้มจนเนื้อไก่ของเราเริ่มเปื่อยดีแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่แครอทแล้วก็มันฝรั่งลงไปค่ะ สาเหตุที่เราไม่ใส่ลงไปพร้อมเนื้อไก่นะคะ เนื่องจากว่าเนื้อไก่เนี่ยเขาจะใช้เวลาในการนุ่มเปื่อยค่อนข้างนานนะคะ ตัวแครอทกับมันฝรั่งถ้าเราต้มจนนานเกินไป อย่างที่บอกว่าเขาจะเละแล้วก็ดูไม่น่ารับประทานปนอยู่ในน้ำซุปเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใส่ทีหลังหลังจากไก่เริ่มนุ่มเปื่อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันฝรั่งกับแครอทเนี่ยจะเริ่มนิ่มดีนะคะ แต่ว่าก็อย่าให้นิ่มมากจนเกินไป เราก็ต้องเผื่อเวลาในการเคี่ยวหลังจากที่เราใส่ตัวก้อนแกงกะหรี่สำเร็จรูปลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันฝรั่งกับแครอทของเราก็เริ่มสุกดีแล้ว แต่ยังไม่ถึงกับนิ่มมากนะคะ เราก็จะใส่ตัวแกงกะหรี่สำเร็จรูปลงไปค่ะ วันนี้เราใส่ลงไปทั้งแพ็คเลยนะคะ เพราะว่าปริมาณของตัวซุปของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากใส่ก้อนแกงกะหรี่สำเร็จรูปลงไปแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความข้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความข้นที่ถูกใจ เมื่อความข้นถูกใจดีแล้วเนี่ย เราก็อย่าลืมชิมรสชาตินะคะ ว่าถูกใจหรือเปล่า จริงๆแล้วตัวก้อนแกงกะหรี่สำเร็จรูปเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนชอบรสชาติแบบไหนค่ะ พอข้นดีแล้วปรุงรสชาติดีแล้วถูกใจดีแล้ว เราก็ปิดไฟแล้วก็นำไปจัดเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ ตักแกงกะหรี่ของเรามาราดลงบนข้าวแบบนี้ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วถ้ารับประทานกับข้าวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะฟินกว่านี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามีแต่ข้าวหอมมะลิไทยนะคะ หรือว่าใครจะรับประทานกับเส้นพาสต้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่สะดวกกันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวราดแกงกะหรี่ญี่ปุ่นของเราในวันนี้ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม ใช้เวลาในการทำเนี่ยก็ไม่นานเลย อาจจะเสียเวลาในการเคี่ยวไปบ้าง แต่ว่าถือว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ รสชาติเนี่ยอร่อยถูกใจแน่นอน โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ